พยานปากเอกโผล่เปิดเงื่อนงำ นัทปงลังกา เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าการเสียชีวิตของณัฐวุฒิปงลังกา นักข่าวช่องแปดไม่ได้เสียชีวิตจากการที่ภาวะหัวใจล้มเหลว หรือไหลตาย แต่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ออกมายืนยันแล้วว่า พบสารไซยาไนด์ในกระเพาะอาหารของณัฐปงลังกา ในปริมาณที่มากจนทำให้เสียชีวิตได้ ต่อมาพุทธอภิวรรณพิธีกรข่าวชื่อดังก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าพ่อและแม่ของณัฐปงลังกาได้ชะลอการเผาร่างของลูกชายออกไป หลังจากได้ทราบผลชันสูตรว่ามีสิ่งผิดปกติในร่างกายของลูกชาย นอกจากนี้ดอกเตอร์ธนกิจจิตอารีลักษณ์ซึ่งเป็นคนเปิดประเด็นเรื่องสารไซยาไนด์ได้ตั้งประเด็นการเสียชีวิตไว้ว่าเกิดจากการฆาตกรรมหรือฆ่าตัวตายกันแน่ ขณะที่เพื่อนของณัฐปงลังกาซึ่งถือว่าเป็นพยานปากเอกเนื่องจากอยู่กับผู้ตายในวันที่เกิดเหตุเล่าว่าหลังจากผู้ตายเลิกงานกลับมาบ้านเพื่อพักผ่อนและได้นั่งดื่มสุรากับกลุ่มเพื่อนก่อนที่ผู้ตายจะเข้าห้องไปนอนพักผ่อนในห้องนั่งเล่นชั้นล่างกระทั่งตอนเช้าพบว่าผู้ตายนอนเสียชีวิตอยู่บนพื้นโดยไม่ทราบสาเหตุพร้อมเผยว่าณัฐมีโรคประจำตัวคือเป็นโรคภูมิแพ้และหอบหืดทำให้ในตอนแรกเพื่อนในกลุ่มคาดว่าณัฐอาจจะเสียชีวิตจากฤทธิ์ของแอลกอฮอล์เมื่อนักข่าวถามว่ามีการทะเลาะวิวาทหรือมีปากเสียงอะไรกันหรือไม่ประเด็นนี้เพื่อนสนิทไม่ขอตอบคำถามส่วนประเด็นที่มีเพื่อนคนหนึ่งเดินทางไปต่างจังหวัดหลังจากที่เกิดเหตุเพื่อนสนิทรายนี้อ้างว่าพอดีเพื่อนคนดังกล่าวเขาซื้อตั๋วล่วงหน้าเอาไว้ก่อนที่จะเกิดเรื่อง